บทเรียนกันเลย สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองและสี่ทับสามที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้ก็เจอกับครูฝนในภาคเช้าๆแบบนี้ในชั่วโมงที่สอง วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลย วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะคะวันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของสาระที่สามนะคะ สาระที่สามว่าด้วยเรื่องของการพูดนะคะ การพูดในวันนี้ที่คุณครูจะนำเสนอเป็นลักษณะของการพูดที่จะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ภาษานะคะในการเรียบเรียงถ้อยคำเนาะ ในการเรียบเรียงถ้อยคำแล้วก็ขอให้เด็กๆได้พูดเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เราจะเรียนสาระที่สามว่าด้วยเรื่องของการพูดแนะนำตนเองการพูดแนะนำตนเองคืออะไรนะคะ การพูดแนะนำตนเองก็คือลักษณะของการพูดเพื่อนำเสนอเรื่องราวของตนเองนะคะที่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเราข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เพื่อผู้อ่านนะคะจะได้ทราบข้อมูลนะคะเพื่อเพื่อผู้อ่านจะได้ทราบข้อมูลที่ที่เรามีการนำเสนอนะคะ ทีนี้เราไปดูกันหลักการพูดแนะนำตนเองมีอะไรบ้างนะคะก็คือหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีการกำหนดหัวข้อในการพูดแนะนำตนเองก่อนนะคะ ว่าเราจะใส่ข้อมูลอะไร จะใส่ชื่อชั้น วันเดือนปีเกิด ชื่อบ้านเลขที่สมาชิกในครอบครัวอะไรต่างๆ ก็คือกำหนดหัวข้อในการพูด ว่าในแต่ละหัวข้อในการพูดนั้นเราจะเอากี่สักหัวข้อดี อาจจะเป็นแปดหัวข้อ สิบหัวข้อก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ให้เด็กๆกำหนดแต่ข้อมูลเหล่านั้นจะต้องเป็นข้อมูลส่วนตัวของเด็กๆเองนะคะสอง ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวหรือประวัติส่วนตัวของเราให้ชัดเจนนะคะ เขียนกรอกให้หมดเมื่อกำหนดหัวข้อแล้วว่าจะพูดหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวของเราให้ชัดเจนตรงนี้นะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ให้ชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ลักษณะของการใช้คำนะคะ จะต้องใช้คำที่สั้นกระทัดรัดแล้วก็ได้ใจความด้วยนะคะข้อห้า มีการเตรียมตัวในการพูดแนะนำตนเองด้วย มีการฝึกพูดนะคะ เมื่อเราเขียนแล้วเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอากระจกมาตั้งด้านหน้า แล้วเราก็มองหน้า ลองพูดดูซิว่าบุคลิกท่าทางเวลาที่เราพูดนะคะ มันเป็นยังไง เราพูดเร็วเกินไปไหม หรือว่าพูดช้า หรือว่าพูดเนิบนาบ พูดแล้วแบบ เออ ถ้าเราพูดลักษณะช้าไป มันก็จะทำให้คนฟังรู้สึกว่าง่วงนอนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพูดแบบอ่ามีความกระฉับกระเฉงนะคะ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้คนฟังรู้สึกว่า เอ้ย ลุ้น อยากจะรู้ว่าเขาจะพูดอะไร เพื่อนจะพูดอะไรนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลย เด็กๆจะต้องมีการฝึกพูดล่วงหน้าก่อน เมื่อได้ข้อมูลแล้วฝึกเตรียมตัวในการพูดแนะนำตนเองก่อนนะคะ ให้เกิดความแม่นยำนะคะ โดยใช้ความกล้านะคะ ความกล้าหาญในการพูดนะ แล้วก็ลักษณะของการพูดเมื่อต้องออกมาพูดต่อหน้าสาธารณชน อาจจะพูดที่หน้าชั้นเรียน พูดแนะนำให้เพื่อนๆฟังนะคะ หรือพูดบนเวทีก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องมีการอะไรคะ การใช้น้ำเสียงนะคะ เสียงดังฟังชัดก็คือคำว่าเสียงดังในที่นี้ก็คือเสียงพอดีพองามอะลูก ไม่ ไม่ดังจนเกินไป แล้วก็แบบไม่แผ่วเบาจนเกินไป ใช้น้ำเสียงหนักเบานะคะ เน้นคำมันก็จะทำให้ผู้ฟังนั้นอะไรคะ ได้อรรถรสในการฟังด้วยนะคะ ตรงนี้สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องสื่อสารกับผู้ผู้ฟังนะคะ ให้รู้เรื่องนะคะ ว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อสารเราจะพูดถึงเรื่องข้อมูลของเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วเพื่อนก็จะได้จำอ๋อเพื่อนคนนี้เกิดวันที่เท่านั้นเท่านี้อ๋อเกิดเดือนเดียวกับเราเลยอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะได้เห็นว่าเออลักษณะข้อมูลที่เราพูดนี่มันมีความน่าสนใจนะแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูประโยชน์ในการพูดแนะนำตนเองว่าลักษณะของการพูดแนะนำตนเองก็ถือว่าเป็นลักษณะของอะไรคะการพูดเพื่อฝึกกระบวนการนะคะในการพูดให้เรารู้สึกสร้างความมั่นใจให้กับตนเองมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปดูประโยชน์ของการพูดกันเลยนะคะประโยชน์ของการพูดก็คือหนึ่งนะคะเพื่อให้เราทราบข้อมูลของบุคคลอื่นนะคะ มากยิ่งขึ้นหรือเราอาจจะแบบทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวของเพื่อนเรานะคะอย่างที่คุณครูบอกเนาะได้ทราบว่าเพื่อนอยู่บ้านไหนนะคะอยากได้ทราบว่าเพื่อนชอบทานอาหารอะไรได้ทราบว่าเพื่อนชอบวิชาอะไรชอบสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบทานอะไรเป็นพิเศษเพื่อนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะทำให้เราได้ทราบรายละเอียดของบุคคลอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะข้อสองนะคะการพูดแนะนำตนเองนี้จะเป็นการฝึกการพูดให้มีความมั่นใจหรือมีความสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นทำให้เราเป็นคนที่มีการกล้าแสดงออกและก็มีบุคลิกภาพในการพูดที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าพูดไปก็แบบเออล้วงกระเป๋าไปพูดไปก็อะไรคะหวีผมไปเกาหัวไปเกาก้นไปอย่างเงี้ยนะคะมันมันก็ดูไม่สุภาพเวลาเด็กๆจะออกมาพูดเด็กๆต้องฝึกบุคลิกอ่ะส่องกระจกเหมือนที่คุณครูฝนบอกดูซิการวางมือจะวางยังไงก็ถ้าเราพูดแนะนำตนเองก็ไม่ต้องทางการมากนะถึงขนาดว่าเอามือซ้ายมือขวาประกบกันแล้วก็หน้าเชิดเลิศตั้งอ่ะประกบไว้อย่างนี้ตลอดมันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหมคะลูกเราสามารถที่จะยืนวางมือวางไม้ธรรมดานี่แหละค่ะแล้วเราก็อาจจะมีการยกตัวอย่างอาจจะมีการใช้อย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่ต้องเกรงจนเกินไปนะคะพูดในท่าทางที่มีความสบายมันก็จะทำให้ผู้ฟังนั้นนะคะก็อะไรคะมาผ่อนคลายเนาะก็จะได้ไม่เครียดนะคะข้อสี่นะคะเทพนิมิตเธอปิดไมค์ด้วยค่ะครูอัดวิดีโออยู่เธอเปิดไมค์ทำไมเนี่ย ข้อสี่นะคะเพื่อฝึกการใช้ภาษานะคะได้อย่างสร้างสรรค์เราจะต้องมีการฝึกพูดนะคะโดยการใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างสร้างสรรค์นะคะทีนี้ก็จะลักษณะของการพูดนั้นมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อนะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะหัวข้อของการพูดแนะนำตนเองบ้างอันนี้เป็นคร่าวๆเลยนะคะอันนี้เป็นคร่าวๆเลยหัวข้อนะเด็กๆสามารถเปลี่ยนแปลงหัวข้อในการพูดแนะนำตนเองนะคะตรงนี้ได้เลยนะส่วนใหญ่นะคะก็จะประกอบไปด้วยมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะก็จะมีชื่อสกุลนะคะของผู้พูดเองสองวันเดือนปีเกิดนะคะให้เรียนรู้ว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพศอะไรสามให้เรารู้ว่าเราอาศัยอยู่บ้านเลขที่อะไรตำบลจังหวัดอะไรนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็สามนะคะก็อาจจะมีการแจ้งในเรื่องของสมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวมีทั้งหมดกี่คนประกอบไปด้วยใครบ้างมีพ่อแม่ลูกมีน้องอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็การศึกษา ศึกษาอยู่ที่ไหน ต่อนะคะขออนุญาต share screen นะคะนักเรียน ต่อค่ะหัวข้อที่ใช้ในการพูดนะคะอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวข้อที่มันครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะคะก็จะมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะก็จะมีข้อมูลส่วนตัวนะคะชื่อชั้นเลขที่วันเดือนปีเกิดนะคะสมาชิกในครอบครัวนะคะเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรพวกนี้นะคะอาศัยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่การศึกษาลูกอาหารที่ชอบนะอาจจะใส่สีที่ชอบก็ได้นะคะคติประจำใจเพื่อนสนิทหรือเพื่อนรักอนาคตเด็กๆฝันอยากจะเป็นอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะแล้วก็มีลักษณะของคติประจำใจอะไรประมาณนี้ค่ะลูกก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะคะเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมีคติประจำใจเพิ่มเข้าไปก็ได้นะคะคติประจำใจคืออะไรก็คือลักษณะของข้อมูลหรือเรื่องราวที่เราเราตั้งเอาไว้นะคะเพื่อเป็นแรงผลักในการดำเนินชีวิตนะคะเช่นคติประจำใจนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะเรียนวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้านะคะอะไรประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะในเรื่องของการเขียนข้อมูลส่วนตัวนะคะอ่าแล้วก็นำเสนอในเรื่องของการพูดแนะนำส่วนตัวที่หน้าชั้นเรียนด้วยนะคะถ้าเราเปิดได้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเตรียมข้อมูลส่วนตัวเอาไว้ก่อนแล้วเราจะมีการฝึกพูดนะคะที่หน้าชั้นเรียนด้วยตนเองนะคะโดยพูดปากเปล่านะคะเด็กๆจะต้องมีการเตรียมตัวในการพูดเหมือนที่เวลาคุณครูฝนสอนก็จะออกมาพูดที่หน้าชั้นเรียนใช่ไหมคะก็จะให้เด็กๆได้พูดข้อมูลส่วนตัวของตัวเองให้ชัดทุกคนนะคะแต่ในรอบนี้นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยจะให้นักเรียนเขียนเป็นลักษณะของประวัติส่วนตัวของเด็กๆเองก่อนนะคะตามหัวข้อที่คุณครูได้กำหนดให้นะคะใส่ข้อมูลลงไปให้ครบแล้วให้เด็กๆไปฝึกพูดนะคะที่บ้านเนาะส่องกระจกดูฝึกพูดให้เข้าใจนะคะถ้าสามารถเปิดแบบออนไซต์ได้นะคะเราก็จะมีการเปิดแล้วคุณครูก็จะสอบหัวข้อนี้ก็คือการพูดที่หน้าชั้นเรียนนะคะก็ให้เด็กๆได้เตรียมตัวด้วยนะคะกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนประวัติส่วนตัวข้อมูลของตนเองรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วก็อัพงานนะคะส่งในกลุ่มส่งงานรายวิชาภาษาไทยได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะก็คือการพูดแนะนำตนเองนะคุณครูก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ